ก็ได้เป็นล้านอยู่ได้ล่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า นี่นะคะ รถทางหลวงจมนะคะ กรมทางหลวง
ตาคาที ค่าทีบดินบ่อย่างนั้น
ฮีโน่ รุ่นอะไรนะพี่พงษ์ฮีโน่อะไรนะ
เป็น เอฟ ซี ป่ะ โดมิเนเตอร์ตัวใหม่
โดมิเนเตอร์
ข้านเกือบค่ำตัวแล้ว ข้านเกือบค่ำ
ขั้นเกือบครับ
เออค่ำแล้วล่ะ
ค่ำหรอปะ
เออ ข้านหนาค่ำแล้ว
ครึ่งล้อนะคะ
หา เสามากดให้หนามันยก เอายังมันลดเลยไร ตีบสั่งกดเสา
ขุดออกก่อน
เรื่องห้อยผมกด
โอ้ยดินลูกรังอย่างเหนียวอ่ะ
ต้องหาใหม่มาห้อง ไม่แรง
เป็นรถรถเอ่อกระเช้าเนาะ
เอาเศษไม้ห้าเศษเสาคนแล้วมาว่าง
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าจะเอาโฟวินลากขึ้นไหม
น้ำยังเจ็บ ไม่เป็นไร
โฟวิน กู้ภัยนะคะ มาดูว่าจะลากขึ้นไหม ตอนนี้ขุดทำทางก่อน อันนี้มาในชุดทำงานเลยนะนี่
เกี่ยวหยามากมันก็ได้ละมาอยู่
<laughs>
ชุดเลี้ยงวัว
นะคะกู้ภัยลองขอให้ช่วยก็มาทั้งชุดเลยค่ะ อันนี้ชุดเลี้ยงวัวนะคะ อันนี้ชุดเกี่ยวหญ้า
ตัวอุปกรณ์ตัวเกี่ยวกับ
ไหน
ได้ไหมพอจะได้ไหม ถอยลงผิดท่านะ
อ่ะสตาร์ทเลย
หนักเลย
อันนุนบอกเออ
รอรอก่อนไหมนี่
มาเดี๋ยวจะหนุนให้ตัวนี้มันขึ้น
อ๋อ
ยาวกว่านี้บ่มีบ่
ไม้หนุนเหรอ
เดี๋ยวกดลงแล้วขยับไหม
เดี๋ยวจะเอา ยกยกเอาเครนยกตัวเองขึ้นก่อนใช่ไหม
แม่ดันตัวเองขึ้น
ดันตัวเองขึ้นก่อน ช่วยเหลือตัวเองก่อนเอา เครนลง โอ้ยจมจม ขึ้นเปล่า มีแผ่นใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะ มีไม้ใหญ่กว่านี้ไหม
มันก็ไปถึงร้านเหรอเอาอีกเดี๋ยวไปถึงร้านตรงไหนกัน
ติดคานหน้าเลยนะคะ
อืมเอาแนวหนุนบัด
เออ
หาใหม่มาใส่
เอาไปเอาใหม่ได้แล้ว
เออ
อ่าโอเค
เย้
ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแต่ล้อ
หาใหม่มาใส่
ต้องคลิกคลิกคลิกเลย
หาไม้หาไม้ผู้หาไม้มาค้ำมาอันนี้
ได้เราโอกาสถึงแล้ว
ดินเป็นดินลูกรังนะคะ ฝนตกเมื่อคืนแฉะ ตอนเข้าเข้าได้ ตอนออกฝนตกออกไม่ได้
เดี๋ยวได้หลายตุ๊กตุ๊กงานเลยงานเลย เอาจบ
เดี๋ยวหาอะไรมา ลองล้อ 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 อีกนิดเดียวนะคะ เกือบ ถอยพ้นละ เดี๋ยวจมก่อน
ไหนไหม
เออ นั่นแหละ ใหญ่หน่อย อันนี้พยายามขึ้นจน ดูสิ รอย รอยล้อนะคะ เดี๋ยวจะเอาคันนี้ลากขึ้นดูนะคะ จะลากขึ้นไหม นี่เป็นโฟร์วินของรถ กู้ภัยเรานะคะ แต่อีกนิดเดียวก็จะถึง คอนกรีตแล้ว ใช้ตัวเครนตัวยกให้เป็นประโยชน์นะคะ
ทีม
คือมามั่ง
ก่อนถึงบ้านเจ๊เลี้ยวขวาลง
ครับ
เออ ก็ ถ้าถอยหลังไปพอจะขึ้นไหมล่ะพี่พงษ์
ครับ
ถอยหลังไปพอจะขึ้นไหม หรือต้องลากด้วย
ถอยหลัง ดึงหน่อยนึงก็เสร็จแล้ว นี่คานคานบติดแล้ว คานบติดหนาประจมก็ติดแล้ว
คานเกือบติดใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วใช่ไหม อ๋อ เมื่อกี้คานถึงเลยนะ คานถึง
ฮะ ถึงได้ อันนี้เอาเสือกมาดึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน เอา
เราจะเอาคันไหนมาดึงเนี่ย
เอาดึงขาดเลยพอขาดแล้ว
<laughs> อ๋อ นึกว่ารถช่างเอี่ยวไม่ใช่ดิ ไม่ได้ไหม เดี๋ยวให้รถมาก่อน มานี่ สงสัยจะเอาคันนั้นดึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยถอย โอ้มีพระเอกขี่ม้าขาวนะจะมาดึงให้ อุ้ย เอาคันนี้เขาจะมาดึงให้ <laughs> คันนี้เขาจะมาดึงให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งล้อหน้าจมครึ่งล้อเลย เราก็เป็นลูกลัง
เอ๊ะ
เอาคันไหนดึง เอาคันไหนดึง เอาคันไหนดึง
คันผมนี่แหละ
อ๋อ คันนู้นดึง
ลองดูก่อนคันนึง
นึกว่าจะเอาคันนี้ดึงโห
ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นคานติดเลยนะ
ทำไมตะแหล่ไม่เอา
มาเอาตัวเล็กดึงตัวใหญ่นะคะคอยดูว่าจะขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าได้ยก หนุนล้อแล้วน่าจะขึ้นนะคะ
ไหวไหมเอา โอ
โอ้ยแค่สะกิดก็มาแล้วอ่ะ
้
<laughs> โอ
ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
้ ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ง่ายเกิน
เขา <laughs>
มาแล้ว
อะไรแค่สะกิดนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะ นู่นเขาขุดแล้วเขาเอาตัวนี้ยก แล้วก็หลุนหนุนล้อ
เอาเอาเอาไปไหน
เอาเดินหน้าเลย
ดีนะมันเป็นรถ
ไม่เขาเอาไอ้ตัวนี้ยก ยกเสร็จเขาหนุนล้อไง
แล้วก็รอแล้วติดคานเลย
เป็นดินลูกรังด้วยนะ
แล้วทำไมมันยุบได้ไงรถเบาๆ
ฝนตกเมื่อคืน อืม
ตอนเย็บ
ปกติขึ้นตรงนี้ไหม อ๋อ ปกติขึ้นฝั่งนี้
โอ้
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ตอนแรกหน้ามันจมอ่ะคานมันทำแล้ว อันนี้คานรถไม่ได้
หนูตัดหญ้าไงหนูก็เลยย้ายไปฝั่งนู้น
เย้ย ขึ้นแล้วนะคะ สกินนิดเดียวนะ ที่จริงน้าต่อยเองก็น่าจะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราหนุนล้อแล้วก็
ตันกว่าแล้วมันถึงไหม
เอาอะไรรองล้อเมื่อกี้แล้วก็น่าจะขึ้นเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ตามมา
บ๊ายบายค่ะ